สวัสดีค่ะ แม่แม่พ่อพ่อ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีช่องใหม่ทางจินตหรา FAMILY ด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแม่ควานด้วยนะคะ อันนี้จะพาเด็กๆป่วนเด็กน้อย3เชือกนะคะ ปล่อย ให้อาบน้ำให้กินน้ำเลยวันนี้ มีพี่ยาย่ามีน้องนำโชคมีน้องบุญชูนะคะ อันนี้พ่อควานกับแม่ควานก็จะปล่อยให้น้องเล่นอาบน้ำ กับกองทรายโตๆ อ่ะตามสบายเลยลูกวันนี้ ทั้ง3เชือกเลยอาบน้ำแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ทั้ง3เชือกเลย อันนี้ จะให้อาบน้ำเล่นกัน3เชือกเลย3คนพี่น้อง เอาลูกอ้าว อาบน้ำซึ่งพ่อควานก็ได้อาบน้ำให้เด็กๆทั้ง3เชือกนะคะ ดูสิคะความน่ารักทั้ง3เชือกเลย กินอ้อยไปด้วย เล่นน้ำไปด้วย <laughs> อุ้ย น้องนำโชคน้องนำโชค นอนเลยลูกนอนสบายเลย เอาเบาๆลูกเบาๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับ เจ๊ยาย่ากับ น้องบุญชูก็ไม่สนใจเลยสนใจแต่สายกองโต เจ๊เบาๆเจ๊ เจ๊ยาย่าเบาๆนะลูกนะ เนี่ย เล่นทรายเลย โอ้ยสบายตัวสบายใจเลยวันนี้ทั้งสามพี่น้อง พ่อควานกับแม่ควานก็ได้ปล่อยให้น้องเล่นนะคะนี่ เอาลูกเอาจะไปไหนโชค กลับหลังโชคพี่ยาย่าด้วย กลับหลังหันลูกกลับหลังหัน กลับหลังหัน
ไปทางโน้นเร็ว
กลับหลังหันไปนู่นไปเล่นน้ำเลยลูกไปเล่นน้ำเลยบะบึนเอกกัดกะละมังไอเดือดไอแกนเนาะ ไปเล่นน้ำเลยลูกไม่มีกะละมังโตๆจะให้น้องอาบเนาะ นี่วันหลังเดี๋ยว พ่อควานกับแม่ควานต้องไปซื้อกะละมังใหญ่ๆมาให้น้องเล่นตรงนี้แล้วล่ะ เล่นแล้วน้องก็จะได้เล่นทราย พี่ยาย่า เตะน้องเลย <laughs> เตะน้องเลย เบาเบาเบาพี่ยาย่า โอ้ บุญชูก็จะเข้าไปด้วยคนหนูอาบด้วยคนพ่อ อุ้ยเล่นทรายมีความสุขเลยลูกวันนี้อ่ะ จัดไปเลย อาบไปเลยเล่นไปเลยครับ ว่าไงครับเจ๊ยาย่าจะไปหาคุณยายกับ คุณน้าไหมนุ่น คุณน้าแตงโมกับคุณยาย จินตลาไปไหมลูกหรือจะเล่นแต่กองทรายอยู่ตรงนี้จะอาบน้ำอยู่แต่ตรงนี้ลูก ทั้งสามเชือกเลยเล่นไปเลยลูกเล่นไปเลย บรรยากาศ สายๆก็จะให้น้องๆทำกิจกรรมนะคะ ทำกิจกรรมทั้งสามเชือกเลยวันนี้ ดูสิคะพ่อควานได้ปล่อยทุกเชือกเลยให้เล่นกัน สามคนพี่น้อง ไม่ไปไหนเลยนะคะจะเล่นแต่กองทรายโตๆ โอ้ยดูนำโชคสิคะ นำโชคนอนเลยบุญชูก็ บุญชูนอนนะคะอันนี้นำโชคกับพี่ยาย่านะยาย่า โอ้ย น่ารักมากเลย ถอยลูกถอย ไปหาพี่ยาย่าไปลูกไป หาพี่ยาย่าเลยลูก อู้ อู้เจ๊ยาย่า อู้ อู้เจ๊ยาย่า สบายตัวสบายใจกับทรายกองโตด้วยวันนี้ อยากให้แม่แม่กับคุณยายมาเล่นบ้างนะลูกเนาะนู่นคุณแม่นี่กับคุณแม่ เล่นทั้งสามเชือกเลย สบายตัวเฉมเลยวันนี้ อะไร ไป สบายตัวไหมลูกเอาถูเสาทีนี้จะถูเสาไหมเนี่ยโอ้เจ๊ยาย่าจะไปไหนนี่เจ๊ยาย่าไปแล้ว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  เจ๊ยาย่าจะไปแล้ว เจ๊ยาย่าจะไปไหนแล้วอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวคุณพ่อคุณแม่ดูนู่นนู่นนู่นนำโชคจะไปไหนแล้วนำโชค <laughs> เจ๊ยาย่าก็ไม่เบา <laughs> เจ๊ยาย่าก็ไม่เบาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจะไปเป็นไผเด้อวันนี้เด้อ อะไรมาทำไมนี่มาหาแม่ทำไมไปเล่นกับพี่เขาไปเล่นกับพี่เขาเลย จะไปไหนลูกจะไปไหนจะไปไหนไป ไปหาพ่อเลย ไปหาพ่อเลยไปหาพ่อเลย ไปเลยโอ้โอ้ป่วนไปป่วนมาแล้วนะครับ ป่วนไปป่วนมาแล้วนะครับคุณตาจะเอาอยู่ไหมครับ คุณตาจะเอาอยู่ไหมครับมาลูกมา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  มาลูกมามามา อ้าว